เจ้าชายอาเมอร์ทรงหยุดยืนข้างพระราชบิดา ก่อนจะตรัสเสียงเข้ม โดยไม่สนใจทักทายคนในห้อง แม้แต่พระราชบิดา มีคนบอกว่าวันนี้ชิกามาร่วมประชุม และยังใจดีจัดอาหารไทยขึ้นโต๊ะเสวยเอาพระทัยท่านพ่อ แถมยังได้รับอนุญาตให้ร่วมโต๊ะเสวยด้วย ถ้าไม่ได้มาเห็นกับตาตัวเอง หม่อมฉันคงคิดว่าคนพูดจงใจใส่ร้ายป้ายสีชิกาแน่ๆ ถ้าว่างมาก็ควรหาอะไรทำ ไม่ใช่เที่ยวก่อกวนคนอื่นแบบนี้ องค์โอมาตรัสตอบพระสุรเสียงเย็น ขณะที่พระพักตร์ยากจะเดาความรู้สึกนึกคิดในเวลานี้ ท่านพ่อพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ทุกอย่างมันชัดเจนที่การกระทำเจ้าชายอาเมอร์ อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว จะต้องให้บอกให้สอนไปถึงเมื่อไหร่ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ล้วนมาทำงานด้วยกันทั้งนั้น ถ้าจะมาหาเรื่อง ก็เปลี่ยนใจสมัย เวลาของทุกคนมีค่า ไม่มีใครสนใจเรื่องเหลวไหลที่พูดหรอก เรื่องเหลวไหลเหรอพะยะค่ะ แล้วที่อยู่ในมือชิกาเป็นเรื่องเหลวไหลด้วยหรือเปล่า อย่าให้เตือนเป็นครั้งที่สองเจ้าชายอาเมอร์ พระสุรเสียงตรัสนั้นเย็นเยียบ หม่อมฉันขอประทานอภัย เจ้าชายอาเมอร์ทรงสูดหายใจยาว เขาต้องใจเย็น ภารกิจที่ท่านแม่มอบหมายให้มาทำยังไม่สำเร็จ ขออภัยท่านอากับชิกาด้วย หม่อมฉัน เออ อารมณ์เสียนิดหน่อย ที่พลาดอาหารพิเศษมื้อนี้ คิดว่าจะมาทันได้ร่วมโต๊ะด้วย แต่ก็มาช้าไป ทรงแก้ตัวนำคุณคุณ โดยไม่สนใจว่าจะมีใครเชื่อหรือไม่ ถ้ายังไม่ได้กินอะไรมา เดี๋ยวให้เขาทำให้ก็ได้ เชฟยังอยู่ เมนูไก่ระเบิดก็เข้าท่านะ หรือว่ายำไข่ระเบิดก็โอเค ที่เราเคยทำกินกันที่อังกฤษบ่อยๆ ใช่เมนูนี้ไหม เขาหันไปถามชิกาในตอนท้าย